อย่าเพิ่งกินคอลลาเจนเด็ดขาด ถ้าคุณยังตอบคำถามเรื่องนี้ไม่ได้ อย่าเชียวนะ ถ้าคุณเนี่ยไม่รู้ว่าคุณจะกินไปทำไม กินไปเพื่ออะไร แค่เห็นว่าคนอื่นเขากินกัน เขาบอกว่าดีก็เลยกินตามๆกันมา และบางคนยังสงสัยอีกว่ากินไปนานๆนะมันจะเกิดผลเสียอะไรกับร่างกายไหม จริงๆ แค่กินคอลลาเจนไปวันละประมาณ ห้าถึงสิบ กรัม ก็ไม่ได้เกินกว่าจำนวนโปรตีนที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันก็ไม่เป็นไร สูงสุดไม่ควรเกินวันละ สิบห้า กรัม ก็จะกินอย่างสบายใจ หลายคนสงสัยว่ามันเป็นมาตรฐานไหม ไม่ใช่ ยังไม่มีใครกำหนดมาตรฐานการกินคอลลาเจนเหมือนยา ว่าต้องกินคอลลาเจนวันละเท่าไหร่ยังไม่มี แต่ที่หมอเฟิร์นไปสำรวจมาแล้วจากงานวิจัยเท่าที่อ่านมาเนี่ยเขาจะให้กินประมาณนี้ ถ้าคุณอยากบำรุงผิวแล้วเห็นผลให้กินวันละ ห้า กรัมต่อวัน บางคนอยากกินเพื่อบำรุงผิวบำรุงผมบำรุงเล็บบำรุงข้อต่อกล้ามเนื้อก็ให้กินวันละ สิบถึงสิบห้า กรัมต่อวัน ดังนั้นการกินคอลลาเจนวันละ สิบถึงสิบห้า กรัมต่อวันก็พอแล้ว และที่เหลือคุณก็ไปกินจากอาหารเช่นไข่ธัญพืช เนื้อสัตว์อาหารทะเลอะไรก็ได้ จะไม่แนะนำให้คุณเนี่ยกินคอลลาเจนอย่างเดียว สำหรับใครที่ชอบข้อมูลอย่างนี้อย่าลืมกดหัวใจติดตามเพจ Self-Healing by หมอเฟิร์น ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคนค่ะ